Finnomena News Podcast.
มีมุมมองที่น่าสนใจของดร.นิเวศน์นะครับสำนักข่าวประชาชาติธุรกิจเขาไปเรียบเรียงข้อมูลเอ่อเรื่องพอร์ตการลงทุนของดร.นิเวศน์มาครับเขาบอกว่าอาจารย์นิเวศน์ตอนนี้เนี่ยเตรียมจะ ลดสัดส่วนของหุ้นไทยนะครับแล้วก็ไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศมากขึ้น หนึ่งในสินทรัพย์ที่อาจารย์นิเวศน์สนใจจะลงทุนเพิ่มเติมก็คือลงทุนผ่าน ดี อาร์ ครับพี่เจษเดี๋ยวพาไปดูหน่อยฮะว่าอาจารย์นิเวศน์สนใจ ดี อาร์ ตัวไหนบ้าง ไม่ได้บอกว่าอาจารย์นิเวศน์ซื้อไปแล้วนะครับอาจจะยังพิจารณาหรือว่ารอดูท่าทีอยู่แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องมาศึกษานะครับเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นเพราะว่าอาจารย์นิเวศน์เนี่ยก็ยังมีการปรับเปลี่ยนท่าทีเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปวิเคราะห์ด้วยว่าตอนนี้มี ดี อาร์ ตัวไหนน่าสนใจบ้าง สำนักข่าวประชาชาติธุรกิจนะครับรายงานบอกว่าตอนนี้อาจารย์นิเวศน์เตรียมจะปรับพอร์ตลดสัดส่วนหุ้นไทยแล้วก็ไปลงทุนในหุ้นโลกมากขึ้นจะเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นจีนสหรัฐนะครับรวมไปถึงยุโรปด้วย โดยปัจจุบันเนี่ยอาจารย์นิเวศน์ก็มีพอร์ตการลงทุนนะครับมูลค่าน่าจะหลักพันหลักหมื่นล้านออกมาเปิดเผยผ่านประชาชาติธุรกิจว่าหลังจากที่สถานการณ์โลกมีความไม่แน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภาษีการค้านะครับทำให้ตอนนี้อาจารย์เห็นว่าจะมีการขายหุ้นไทยครับเพื่อลดสัดส่วนหุ้นไทยให้เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นำเงินที่ขายหุ้นไทยไปเนี่ยไปลงทุนในตลาดหุ้นโลกแทน อาจารย์นิเวศน์บอกว่าตอนนี้มีเงินสดที่พร้อมลงทุนอยู่แล้วดังนั้นก็คาดว่าจะแบ่งเงินสดบางส่วนก็หลายร้อยหลายร้อยบาทเอ่อหลายร้อยล้านบาทอยู่นะครับไปลงทุนใน ดี อาร์ หรือว่าตราสารแสดงสิทธิ์การฝากหลักทรัพย์ต่างประเทศเนื่องจากไม่โดนภาษีหรือว่าลงทุนผ่านกองทุนรวมก็ได้ซึ่งคาดว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน่าจะลงทุนผ่าน ดี อาร์ เป็นหลักมากกว่าครับ โดยการลงทุนของอาจารย์นิเวศน์นะครับก็บอกคงจะเน้นคัดเลือกหุ้นเป็นตัวๆไป ไม่ได้ลงทุนเป็น sector แล้วก็คาดว่าจะลงทุนจำนวนไม่มากอาจจะประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะครับกระจุก โดยเป็นสูตรเดียวกันหมดทุกตลาดอย่างที่ตอนนี้นะครับลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามก็มีอยู่เพียงแค่ประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวเท่านั้นหุ้นไทยก็ถืออยู่ หกถึงเจ็ด ตัว โดยหุ้นไทยที่อาจารย์นิเวศน์สนใจนะครับ ก็มีหุ้นจีนครับอย่างหุ้นของอาลีบาบาแล้วก็ Tencent ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีน ขณะที่หุ้นยุโรปครับอาจารย์สนใจหุ้นของ แอล วี เอ็ม เอช หรือว่าหลุยส์วิตตองนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ Luxury อันดับหนึ่งของโลก ส่วนหุ้นของอเมริกาก็มีหุ้นของ Microsoft เกณฑ์ที่ใช้ในการตัดสินใจลงทุนนะครับก็จะต้องเป็นหุ้นที่อยู่รอดได้ขายได้แล้วก็ราคาหุ้นไม่แพงซึ่งการจะตัดสินใจลงทุนเนี่ยต้องไปพิจารณาจังหวะนั้นๆอีกทีเพราะว่าเน้นลงทุนแล้วก็ถือยาวหลังจากนั้นก็จะค่อยๆมาดูพอร์ตตัวเองทั้งหมดว่าพอผ่านไป หนึ่งถึงสอง ปีแล้วจะปรับพอร์ตลงทุนยังไงบ้างแล้วก็จะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเร็วๆนะครับอย่างปีปีนึงเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนหุ้นสัก หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้นแต่ในระยะยาวก็อาจจะพยายามรักษาสัดส่วน ของพอร์ตสามพอร์ตหลักไว้ตามเดิมครับ ปัจจุบันนะครับพอร์ตของอาจารย์นิเวศน์เนี่ยที่ถือหุ้นไทยอยู่ติดลบอยู่ประมาณ สามถึงสี่ สี่เปอร์เซ็นต์ จากต้นปีครับ อันนี้คือ performance year to date ขณะที่พอร์ตหุ้นเวียดนามติดลบหนักกว่า year to date ติดลบประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า underperform ตลาดมาก เพราะว่าตลาดหุ้นเวียดนามบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอร์ตอาจารย์นิเวศในตลาดหุ้นเวียดนามติดลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุก็จากหุ้นที่เคยขึ้นมาแรงเมื่อปีก่อนนะครับ ปีนี้ปรับตัวลงไปมาก แต่อาจารย์นิเวศก็บอกว่า คงไม่ได้ปรับอะไรครับ เป็นการลงทุนในระยะยาวมากกว่า ส่วนแผนการลงทุนในระยะยาวนะครับ ก็วางเป้าหมายแบบนี้ครับ อาจารย์จะแบ่งพอร์ตเป็น สาม ส่วนหลัก อันนี้คือพอร์ตโมเดลของอาจารย์นิเวศเลยนะครับ หนึ่งคือจะลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ลงทุนในตลาดหุ้นไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สาม ครับ ลงทุนในตลาดหุ้นโลกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันเนี่ยเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการถือเงินสด โดยตลาดหุ้นไทยนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีสัดส่วนอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าจาก ห้าสิบ จะลงมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์นิเวศจะต้องมีการขายหุ้นไทยเพิ่มเติมครับ ส่วนปัจจุบันนะครับ พอร์ตของเวียดนามเนี่ยเป็นไปตามแผนแล้วครับ ก็คือมีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ asset โดยรวม โดยเป็นการลงทุนผ่านบริษัทตีแตกจำกัด แล้วก็มีการถือเงินสด สิบเปอร์เซ็นต์ รออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะต้องเกิดจากการขายหุ้นไทยนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาเงินตรงนี้เนี่ยไปลงทุนในตลาดหุ้นโลกครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งพอร์ตโมเดลอาจารย์นิเวศนะครับ ปัจจุบันมีหุ้นไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินสด สิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์จะปรับใหม่เป็นขายหุ้นไทยให้เหลือหุ้นไทยถืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นเวียดนามคงไว้ที่ สามสิบ เพิ่มสัดส่วนหุ้นโลกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คงเงินสดไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเดิม การลงทุนในหุ้นไทยนะครับ อาจารย์บอกว่าจะต้องยอมรับครับว่าตอนนี้หุ้นไทยเนี่ยแม้ว่าจะมีมูลค่าหรือ value น่าสนใจ แต่ขาด growth หรือว่าการเติบโต พอการเติบโตหายไปนะครับ ก็ทำให้ไม่สามารถลงทุนต่อไปได้ จะต้องมีการลดพอร์ต ซึ่งปัญหาหลักๆของเศรษฐกิจไทยนะครับ อาจารย์ผมมีอยู่ สาม เรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของประชากรครับ คนเกิดน้อยลงคนตายเพิ่มขึ้น ทำให้เงินในกระเป๋าของคนไทยลดลงไป สอง คือระบบการศึกษา คนทำงานเก่งขึ้นจากการใช้เครื่องจักรแต่มีเงินน้อย จะต้องเพิ่มประสิทธิภาพของคนไทยนะครับ มี productivity เพิ่มมากขึ้น แล้วก็สามคือเรื่องของรัฐบาลครับ การศึกษาทั่วโลกพบว่าเศรษฐกิจจะเติบโตได้นะครับ รัฐบาลเนี่ยจะต้องมีเสถียรภาพ ทำให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้นมาได้อย่างชัดเจน ตอนนี้ไทยยังเทียบกับประเทศอื่นไม่ได้ในเรื่องของรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับจะต้องแก้ไขสามเรื่องนี้ให้ได้ โดยพอร์ตของอาจารย์นะครับก็มองว่าจะวางแผนการลงทุนคือหุ้นไทยเป็นกองหลัง พยายามรักษาให้มีรายได้ปันผลสม่ำเสมอ หวังปันผลปีละ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนพอร์ตหุ้นโลกครับจะเป็นกองกลาง หวังการเติบโตนะครับ แล้วก็พอร์ต ที่จะเป็นหุ้นโลกเนี่ยอาจจะคาดหวังการเติบโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็พอร์ตที่เป็นกองหน้าคือตลาดหุ้นเวียดนามครับที่คาดหวังการเติบโตสูงเพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้อาจารย์บอกว่าต้องยอมรับความเป็นจริงครับว่าไทยเนี่ย โอกาสที่จะเปลี่ยนมาเป็นโตเร็วเนี่ยยากมากจึงลงทุนในหุ้นปันผลหนึ่งในสามของพอร์ต แล้วก็หนึ่งปีนะครับมีปันผลให้ใช้ มีความมั่นคงไม่มีเรื่องค่าเงิน หากลงทุนต่างประเทศครับหุ้นไทยอาจจะ มีเรื่องของภาษีมาประกอบไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็บอกจะลงทุนผ่านกองทุนรวมแล้วก็ลงทุนผ่าน ดี อาร์ ครับอันนี้ก็เป็นมุมมองคำแนะนำของอาจารย์นิเวศน์ที่มีต่อตลาดหุ้นไทยในตอนนี้ครับพี่เจษ
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน Finnomena Ahead of the game.